วันนี้เรามาเล่นเกมกับน้องนะฮะ โอเค
And while you wait, feel free to watch TV or listen to the radio.
ยินดีต้อนรับ โอ้ยเดี๋ยว ขณะที่รออยู่คุณสามารถ เพลงช่วยให้
Music keeps the mood up.
อารมณ์ดีขึ้น
Friendly reminder,
คำเตือนสำหรับผู้เล่นที่อย่า มองที่ดวงตา
don't look into their eyes.
ของพวกเขามันจะสนุกมากกว่า
It's more fun that way.
นั้น
Have a wonderful shift.
ขอให้มีความงานที่ดีนะจ๊ะ
Smile, serve,
ยิ้มให้บริการและทุกอย่าง ให้เป็นไปอย่างราบรื่น
everything will be just perfect.
พวกเขากำลังเดินทาง
They're already on their way.
อยู่ จะอ่านกฎเลย ยินดีเข้าสู่การเปลี่ยนกลางคืนงดอะไรงดสงบ และปฏิบัติตามกฎถ้าลูกค้ารอยยิ้มมาเข้ามอบโซดาให้เขา กล่องที่เปียกและเคลื่อนที่เขาให้คุณต้องปิดผนึกไว้ใต้เคาน์เตอร์ ทุกวันศุกร์รอบเวลา 2 นาฬิกา
เชี่ย
รถที่ไม่มีคนขับจะมาถึงนั้นคือการตรวจสอบออกผ่านประตูหลังทันที
โอ้ my god
ห้ามมองที่บูชาวาร์ปมาในระหว่างการตรวจสอบไม่เคย หากเนื้อบนไม้ขู่เริ่มเต้นและคราง ปิดเตาและออกไป อย่าฟังเสียงในเนื้อสัตว์ เขาต้องการให้คุณอยู่เท่านั้น ถ้าผู้ชายที่ไม่มีใบหน้าเข้ามาสั่งเสิร์ฟเขาแต่ห้ามมองตรงไปที่ใบหน้าของเขา ลูกค้าบางคนไม่สามารถให้บริการได้เลย ปิดหน้าต่างทันที ในกรณีที่เกิดขึ้นผิดปกติหรือไม่รู้จักทำตามสถานการณ์ตอบสนองของภัยคุกคามและใช้มาตรการที่สมเหตุสมผลที่สุด
Fair enough.
อย่าเปิดประตูหากไม่จำเป็นและตรวจสอบลูกค้าผิดปกติก่อน
Please make
จากกล้อง การทำงานของมันจะเริ่มตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มจนถึง 7 โมง
รู้แล้วนะว่าไปดูของตัวเอง
โอเค อ่านกดแล้วนะ เราอ่านกดแล้วนะ เจ็บคอมากเลย <coughs> โอ้ย อันนี้นี่ลูกค้าปกติเปล่าเนี่ย ฟัก เช็คก่อนนะ ปกติ ปกติ ปกติเอง แล้วกลัวไงเนี่ย อ๋อ อ๋อเนี่ย <coughs> ขออนุญาตนะครับว่า ไม่ได้ <laughs> เออ sorry
เอ้ยผมทำเอง คุณจะแย่งดีมันทำไม่ได้
อ่ะ โอเค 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 ไม่แย่ง ไม่แย่งก็ได้ กิ้งช้ามาให้ลูกค้า โอเค
Hot and ready.
เสร็จเรียบร้อยจ้า
เยี่ยม ไม่มีอะไรมาเกิด เอ้ย ไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้ เฮ้ย เฮีย
ตกใจหมด
ไอ้เหี้ยผีอยู่ริมหน้าต่างอะไม่ เออ เราไม่ได้สังเกตริมหน้าต่างเหรอ ตกใจ
ตกใจหมดเลย
โอ้ ตกใจโอ้
เหมือนลิงเลย
ดิ้งตรงไหนขอดูหน้าเราหน่อย ขอดูหน้าหน่อย ไม่ลิง
ไม่เห็น
ไม่ได้ลิงผมสีดำอู้สวยจะตาย
ไม่ใช่คนที่เกาะหน้าต่างเมื่อกี้
เหรอ อาหารชิ้นหนึ่งก่อนนะ
อันนี้ปกติปะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูหน้าต่างด้วยนะหน้าต่างด้วย
คุณดูให้ผมก่อนผมขอทำก่อน
สำหรับฉันและลูกแหละ ไม่สามารถทำอาหารหลังจากวันนี้ได้150ไม่ปกติเอ้ยปกติปกติ ปกติ แต่ว่าดูคำพูดด้วยนะ ดูคำพูดด้วย
น้ำซอส
ดูตรงหน้าต่างด้วยไอ้ไปดูจับแกตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะ <laughs> โอ้
สลัด
ดีนะเห็นมันไม่งอกอ่ะ
นี่เลย
กิ้งเช้าแล้วให้ลูกค้า ว้า
ว่าแต่ยูแมน
แต่ละคนไม่ปกติเลยอ่ะ ว้าย
เชี่ย
fuck
แม่ง
มันดูยังไงเนี่ย
เมื่อกี้มีผีด้วย
เริ่ม มันเราสแกน
ผีออกมาตรงเครื่องเคบับ
แล้วมันไม่มีนะ
นี่มันเกาะอยู่ตรงเครื่องเคบับเลยมันเกาะอยู่ตรงเนื้อเลย
อ๋อ
เปิดไม่ได้เลย
มาอีกไม่บอกเหรอ
โอเค
ไม่บอกเหรอ
ดูตรงที่พื้นตรงที่พื้น
ไอ รู้แล้วถ้าเราเสิร์ฟลูกค้าผิดก็แบบนี้แต่ถ้าลูกค้าไม่
Hey,
ผิดปกติก็ปิดประตู
สวัสดีชาวมาและโซดา เฮ้ยเนี่ยโซดาโซดา
แน่นอน 200 โซดาเอาไปเดี๋ยวเราเช็คก่อนนะ
Alright, hey, I know you store
ลูกค้าสวัสดี
เราต้องไปดูหลังเขาเปล่าเนี่ย
Playing in the daytime.
ผมไม่ผิดปกติอ่ะ
Scared of the dark. I can cut your internet any moment, don't believe it. Watch.
ไม่ปกติแล้วไม่ปกติแล้ว เด็ดหลุด
เน็ตหลุดเหมือน กัน
Just kidding.
เราเล่นมัน เอ๊ะเดี๋ยวเขาบอกว่าเขา ไอผู้ชายคนนี้บอกว่าสามารถปิดเน็ตได้ปิดอินเทอร์เน็ตได้แปลว่าไอคนนี้ไม่ปิดอินเทอร์เน็ตเรา <laughs> มันปิดอินเทอร์เน็ตเรา
เดี๋ยวผมขอทำ
มันไม่ปกติอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าปิดอินเทอร์เน็ตได้อ่ะ หลุดไปทั้งคู่เลย
จริงเลย ทำไมเราต้องปิดหน้าต่างวะรู้ไหม
ใช่ไงถ้าผิดปกติให้ปิดหน้าต่าง
หน้าต่าง
บอกแล้วมัน ผิดปกติ
ออกไงวะ
Thanks, but you got it wrong,
ผิดปกติ
Inspector Udary.
เปิดก่อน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 
อย่าเปิดมา jump scare แน่เลยเหี้ย หาตู้เข้า
ปิดใช่ไหม ปิดก็ได้วะเออ
เปิดเลย เดี๋ยวลูกค้ามา
<laughs> เออสอชิ้นทาวเวอร์มาไม่มีเตาย่างเข้าใจ300
คุณทำให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คก่อนนะ
ปกติปะ
ปกตินะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูขอดูอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรารูปเช็คข้างนอกด้วยอ่ะ
เช็คดิกล้องวงจรปิดอะ
เช็คข้างนอกเช็คข้างนอกด้วย ว่าเขาปกติเปล่าไม่ใช่จำเจียอยู่ข้างหลังนั้นค่ะนะ
เชี่ยไม่กล้าเปิดประตูเลย
<laughs> ไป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 เช็ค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 ไปด้วยกันนี่แหละไป เราไปเช็คลูกค้าก่อน โอเคปกติปกติ อุ๊ยเมื่อกี้ใครเดินอะใครเดินผ่านหน้าเรา
ฉันเอง เลย
ปิดประตูปิดประตูเลยตกใจมากเลยเสื้อดำปิดเลย โอ้ โอ้ยปกติเนาะ
ต่อไป
ปกติก็ดูหน้าต่างด้วยนะ แล้วก็ดูดีๆด้วย
สามโอเค
แล้วก็ดูคำพูดด้วยโอเค
ปกติ
ปกติปกติเนาะ โอเค อยากช่วยนะอยากช่วยนะจริงๆก็อยากช่วย เดี๋ยวใส่เดี๋ยวทำนี่ให้มะ
ยิงเลย
เดี๋ยวทำอันนี้ให้ เจ็บคอมากเลย
เรียบร้อย
เนาะ โอเค
ไม่กล้ามองผมมองฝั่งไปก่อนแล้วกัน
อย่าสแกนต่อนะมันดูปกตินะมันอย่าสแกนตาสแกนนะ เออเราเริ่มพูดไปชัดแล้ว
ไม่เชื่อ
เราพูดเยอะ ลูกค้าเรายิ้ม อ๋อเวลาเราวิ่งมันจะมีstatus ด้วย เขาเสิร์ฟโซดาป่ะเนี่ย
ไม่
เฮ้ยรู้สึกเสียงไม่ดีวะ
เปล่าผมเปิดเพลง
โอ้
เขาเอากี่อันเนี่ย
สองสอง
ลัชนะ
สองใช่ใช่สอง ขอสอง เขาไม่ไปเพราะเขาสั่งสอง อีมันไง เอ๊ เฮ้ยก็น่ากลัวนะ
จริงจริง ทำไม เพื่อนไม่ตอบ
นุ่มและนิ่มเนียวหอมคุณนะ ไปละ ไปละ
มองฝั่งนู้นก่อนดิ หาตรงความมืด
เอาลูกค้าไปไหนอะเอาลูกค้าเมื่อไหร่จะมา
เชี่ยเฟส
แฟดแฟดแฟด
ตัวผมเชี่ยตอนที่ดูอ่ะแฝดอ่ะไม่ ไปดูว่าปกติมันปกติได้
ปิดประตูดีกว่ามั้ย เราปิดประตูเถอะ เอ้ยแล้วเองอยู่ไหนอะอ๋อนี่
What the heck?
ปิดประตูเถอะปิดประตูเถอะเพื่อน ปิดประตูเถอะ
ดูดิเขาเอียงๆ
สำหรับเราทั้งคู่ คุณปิดหน้าต่าง แต่เขายังอยู่ในนั้นฮะฮะไป เขาไม่ได้ออกไป เราไม่เคยไป
ไม่แต่หน้าร้านมันไม่ไง
ใช่ไง โอเคน่ารักไม่มีอะไรใช่ไหม ไอ้ผู้หญิงสองคนนั้นไม่อยู่แล้วใช่ไหม <coughs> ขออยากอ่านกฎเนาะ ปิดหน้าต่างถ้าคุณไม่ต้องการให้บริษัทของค้าเอ๊ะทำไมไฟดับ เสิร์ฟลูกค้าปกติปิดหน้าต่างกับพวกเขาเป็นความผิดพลาดอย่าให้ลูกค้าที่ผิดปกติ
โซดา
การให้บริการแก่พวกเขาเป็นความผิดพลาดแต่ละความผิดพลาดจะเรียกผู้ตรวจสอบมาหากมีมากเกินไปเขาจะแก้ไขคุณ สุดละ ไอ้ก็เสิร์ฟอย่างเดียวเลย เฮ้ยผิดปกติเองปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง มีสองคนเลยอะ เมื่อกี้เราเห็นอะเองเห็นเป็นคนเดียวใช่ปะ แต่ในก้อนเราเห็นสองคน
เรากำลังฟังเสียงตัวเอง
<laughs>
เปิดได้ยัง
เปิดเลยเปิดเลย
ขอเช็คเครื่อง
ดูกล้องหน่อย เปิดเลยเปิดเลย
โอเคเปิดได้เลย วันนี้
ลูกค้ากำลังเดินมาเลยอะ
คืนแรกเลยเหรอ
คือแรกใช่คือแรก แค่นี้ก็น่ากลัวแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตกใจตรงหน้าต่างเนาะไอตัวเสิร์ฟวันแรกอะ ย่างอย่าย่างมันฉันชอบมันแบบนุ่มๆ150เดี๋ยวเราไปดูกล้องให้ ปกติปกติ อันนี้ก็เสิร์ฟอย่างเดียวเลยโอ้ ลูกค้าผีขึ้นมาเนี่ย นี่คือของคุณ เยี่ยมจะตรงใจที่ฉันชอบ ฉันมีข้อเสนอสำหรับคุณ คุณก็ออกไปสิ คุณก็ออกไปสิ
คุณจะกินลูกอมของฉัน1,000 อัน ยอมรับหรือปฏิเสธดี
ไม่รู้ เองเคยดูไม่ใช่เหรอ เราไม่เคยดู
ไม่เป็นไร
เมื่อไหร่เขาจะไปล่ะ อ๋อเขาไปละ ไม่ใช่เหมือนไอ้ไม่ได้เหมือนไอ้นั่นนะ โอเค เจ็บคอ
เช็คกล้องเช็คกล้อง
<coughs> เอ้ยเฮีย
<laughs> เอ้า
เมื่อกี้ได้เสียง เราได้ยินเสียงเหมือนคนจำสแกร์อะ ใครโดนอะ
เอาผมเปิดกล้อง
งั้นเราเปิดกล้องใช่ไหม
ว่าแต่
Oh, shawarma
เฮ้ยทำไมมันกางแขนเงี้ย
and soda too.
อะไรกาง แขน
Don't screw it up.
มาดูดิ คุณหันมาดิ
Anything else?
อะไรเพิ่มเติมไหมฉันพอใจ
That's enough.
ฉันอย่างรวดเร็วฉันกำลังหิว
I'm starving here.
โซดา50
Soda is 50 total 200.
เอาโซดาให้เขาด้วย เออเขาปกตินะ
เกี่ยว
ปกติปกติ ปกติคือหน้าตบละ คือดูมองกับเผินๆในกล้องอ่ะมันปกติเว้ย แต่พอเสิร์ฟไปนี้ไม่ปกติเลย เจ็บคออ่ะ <coughs> โอ้ย เขียนนี่ของคุณในที่สุด
ดับไฟปิดเปิดเตาย่าง
ฉันคิดว่าหมดแล้ว โอเคปาเราไปละเราปิดดีกว่า
ดับไฟ
ดับไฟโอเค
เปิดเตาย่าง
เปิดเตาย่างเอ้ยปิดดิ
มันบอกเปิด
ต้องปิดดิ เปิดเตาย่างโอเค เปิดย่าง
เปิดแล้ว มันเปิดอยู่แล้ว
อ๋อปาเราไปดีกว่า
ปิดเลย
จะปิดเองละไป เราไป นี่ ไปดิไป
เปิดไฟยัง ปิดไฟยัง
ปิดไฟแล้ว
เปิดไฟ
หรือว่าเรายังมีของที่ยังไม่ครบหรือยังไม่ได้ปิดไฟ หรือเรายังไม่ได้ปิดเพลง อะไร
คุณอย่าเข้าไป อย่ามองที่ไฟ ปิดไหม คุณไม่ปิดประตูคุณไม่ปิดประตู
เห็นอะไร ทำไมอ่ะ
คุณลองไปดูหน้าร้านแล้วมองที่ไฟดิ
ไม่เห็นนะ
มองที่ไฟดีๆ
อย่าลืมว่าเราตาแดงเลย
มองที่ไฟดีๆ มันยังอยู่
แต่เรายังไม่ได้ปิดไฟเลย
มันยังอยู่
เราตาแดงเราตาแดงเราจะเห็นหรอ เราโดน
เอาไปดูดิมันอยู่ที่ไฟมาดูของเขาดิมา คุณมาดูดิ
เรามองไม่ชัดเราเป็นภาพเบลอ
ตกใจหมด
อยู่ใกล้มันทำไม
มันไปแล้วมันไปแล้ว แล้วมันเกาะอยู่ที่ไฟ
ระเบิดดังปุ๊บ
เออเราไม่ต้องกลับบ้านหรอ
เราไม่ได้ปิดไฟไง ไฟมันเปิดอยู่เลย
ไปดูไหม
ไปไปไปเราไปทั้งคู่แหละเราโดนทั้งคู่แหละเออ
ไฟเราปิดแล้ว แต่ปิดเตาย่างอ่ะแต่ว่ามันบอกเปิดเตาย่าง
เราไปเช็คดีๆกว่าปะ
หรือว่ามันหลอกเรา
หลอกมันหลอก
ไฟมันหลอกเราหรือเปล่า
แปลว่าเราที่เราเปิดมาเมื่อกี้คือเราต้องปิด ไฟปิดไฟ
เฮ้ยปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลงด้วย มันปิดไฟแล้ว
ปิดเพลงปิดเพลง โอเคไปเร็วไป ปิดปิดปิด วิ่ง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  เราต้องอยู่สุดหรือเปล่าวะ
แล้วเมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้าน
บ้านก็บ้าน เรารอไปโรเมเปล่าอ่ะใช่ไปโรเมเปล่าเนี่ย นี่ไงเนี่ยไปโรเม นี่ ใช่ปะเนี่ยอยู่ที่ ป้ายโรเมป้ายโรเม
รถเมล์ที่เราอยู่นะไปรถเมล์
นี่ป้ายโรเมอยู่นี่นี่
ก็นี่ไงที่เรายืนอยู่เนี่ย
<laughs> ถ้ารอดีกว่า
มาแล้วเอาเชี่ย
อ้าวเฮีย อ้าว เราไปแล้วเหรอ
มันไม่มารับกูเหี้ย
<laughs> ว่าวันนี้ผมก็เล่นเกมกับน้องนะครับ ผมก็ว่าผมไม่สบายด้วย เนาะ ตาแดงไม่สบาย เมื่อไหร่เราได้กลับบ้านน่ากลัว เมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะ เมื่อไรเราได้กลับบ้านแล้วไปเถอะ ไปเรากลับบ้านเถอะแล้วไปยังที่ป้ายรถเมล์แปลว่าเราต้องรอรถใช่ปะ
โหลกันข้างล่าง
ยำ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 มาม่ายำมายำกุ้งสดยำปลาร้ายำพริก
โอ้ย โอเค เหมือนรถจะไม่มารับเราเลยนะ ป้ายรถเมล์ก็อยู่นี่อ่ะ ป้ายรถเมล์ พระจันทร์ดูสวยดีแล้วก็ เป็นวันที่เราต้องอยู่สวนสันนะ
ไปหาแมวกัน
โอเค ไปแมปไม่ดีรอ ป่าป่าป่า น้องแมวน่ารักแล้ว น้องแมวน่ารักมากเลย
ไป
โอ้โหไปไม่รอด้วย เมื่อไหร่ได้คือตอนเองดูคือ มันนานไหมอ่ะ
ไม่นานเท่าไหร่
แต่เรารู้สึกว่ามันไม่นานหรอ เราต้องไปทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่ารถเมื่อกี้รถเมล์ แล้วมันไปเลย เออปิดไฟได้ไหม ยังไม่มีอะไรค้นหาวิธีเสริมหรือ ได้รับพลังเพิ่มจากประจำวันนะ ประจำวัน โอ้โห กลัวเพื่อนเพื่อจะจุดข้อเสียงให้เพื่อนของคุณตกใจวิธีรวดเร็ว การเต้นสำหรับเพื่อน เสีย Robux ทั้งนั้นเลย โอ้โห ดีนะ ดีนะไม่ได้เติมมานะ อืม
เท่าไหร่
เรานานจังเลย บั๊กหรือเปล่าเนี่ย เราเจอบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวไปมาเปิดเสียงเกมวะนะ
นี่ไง
อ้าว
มันต้องรอนานอยู่นะก่อนเราถึงใครจะมา รอไปเลย
เราหาอะไรดูดีกว่า
เลือดเพื่อรินเลือดใส่แก้วดื่มราวกับเป็นไวน์ขณะเดียวกันเจสสิก้าใช้ใบมีดจากแหวนค่อยๆตัดเชือกที่มัดเธอ และแอบส่งแหวนต่อให้สกูบาพอฆาตกรเผลอเพราะกำลังหยอกล้อโทมัส สกูบาก็พุ่งเข้าจู่โจมจากด้านหลัง สกูบาบอกให้เจสสิก้ารีบหนี ส่วนตัวเองจะถ่วงเวลา ฆาตกรใช้ขวานฟันเข้าที่อกสกูบา เจสสิก้าวิ่งฝ่าป่าไปจนกลับเข้ามาเขตเมือง ทันใดนั้นเธอเห็นรถของนายอำเภอนูแลนที่ดูเหมือนเพิ่งถูกทำร้าย เธอยังไม่ทันตั้งสติ ก็เห็นฆาตกรเดินเข้าไปในโกดังใกล้ๆ เธอเลยคว้าปืนของนูแลนแล้วตามเข้าไปข้างใน ในโกดัง เธอแอบมองเห็นชายสวมหน้ากากกำลังถอดหน้ากากออก เขาคือบ๊อบบี้ อดีตแฟนของเธอเอง เธอช็อกจนยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก ทันใดนั้น นูแลนก็เข้ามาจากด้านหลัง บอกให้เธอรออยู่ข้างนอก เขาจะเข้าไปจัดการจับกุมเอง ไม่กี่นาทีต่อมา ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น นูแลนเดินออกมาพูดว่า เขาอยู่ในนั้น ฉันยิงเขาแล้ว ตำรวจคนอื่นก็มาถึง และเข้าไปค้นในโกดัง แต่กลับหาตัวบ๊อบบี้ไม่เจอ พบเพียงโทรศัพท์ของเขาที่ล็อกอินบัญชีไลฟ์ของฆาตกรไว้ หลักฐานทุกอย่างล้วนชี้ไปที่บ๊อบบี้แต่เจสสิก้ากลับสังเกตเห็นบางอย่างผิดปกติ
ไปดูในร้านนะ
เธอเหลือบไปเห็นหนามป่าติดอยู่ที่รองเท้าของนูแลน ซึ่งเป็นชนิดเดียวกับที่ติดอยู่บนเสื้อผ้าของเธอจากตอนวิ่งหนีในป่า ทั้งที่นูแลนอ้างว่าตัวเองสลบอยู่หน้าโกดัง แล้วเขาจะเอาหนามมาจากในป่าได้อย่างไร ถ้าไม่ได้เป็นคนเดินไล่ตามเธอมาเอง เจสสิก้านิ่งไม่เก่ง
คุณทำอะไรอ่ะ
สีหน้าของเธอเปลี่ยนทันที นูแลนก้มดูรองเท้าตัวเอง แล้วเข้าใจได้ในเสี้ยววินาทีว่าแผนของเขาถูกจับได้แล้ว เขาค่อยๆปิดประตูโกดัง ปิดทางหนีเพียงทางเดียว จากนั้นจึงสวมถุงมือสีดำอย่างใจเย็น แววตาของนายอำเภอผู้เที่ยงธรรมค่อยๆเปลี่ยนเป็นฆาตกรเลือดเย็น เขายอมรับกับเธอตรงๆว่า เขานี่แหละคือฆาตกร เขาเล่าว่าอแมนดาหญิงที่ตายจากเหตุจลาจลในร้านเมื่อปีที่แล้ว เป็นแฟนลับๆของเขา เธอกำลังตั้งท้องลูกของเขา แต่กลับต้องมาตายเพราะความโลภและความเห็นแก่ตัวของคนในคืนนั้น เขาโกรธโทมัสที่ไม่สนสวัสดิภาพลูกค้า โกรธเจสสิก้าและเพื่อนๆที่เล่นสนุกบนความเดือดร้อนของคนอื่น และเกลียดฝูงชนที่คลั่งอยากฆ่าคนบริสุทธิ์ เขาจึงวางแผนทั้งหมดเพื่อให้ทุกคนชดใช้ด้วยเลือด ระหว่างที่เขากำลังพล่ามระบายความแค้น
วิ่งเข้าไปในม่านร้านของเธอและถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อเห็นแมงมุมอยู่ในนั้น
โอเค
แต่แล้วมันก็เดินหน้าเข้ามาทางด้านเธอและพุ่งตรงเข้าใส่เธอ
เราต้องรอ เราปิดร้านแล้วนะเราปิดร้านแล้วโอเค
แมงมุมกระโดดขึ้นยังตรงปากของเขาแต่โชคดีที่หน้ากากเชื่อมเหล็กหล่นมาครอบหัวเขาพอดีและเชื่อมเหล็กปากเขาไว้เขาจึงคว้าแมงมุมตัวนั้นแล้วทุบมันด้วยค้อนอย่างแรงแต่นั่นเป็นแค่แมงมุม
ช่วยด้วยดีค่ะมีคนร้ายเนี่ย
รอแล้วโอ๊ย
ตัวเดียวเพราะยังมีแมงมุมอีกหลายตัวรอเขาอยู่ข้างแมงมุมมีพิษตัวหนึ่งเข้าไปในปากของเด็กผู้หญิงและเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นซอมบี้ทันทีโดยเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งคอยยั่วแมงมุม
รอแล้วรอแล้ว เออไม่มาสักที อย่าไปหยอกน้องโอ้ย
เมื่อไหร่รถจะมา
ปิดร้านแล้วนะปิดร้านแล้ว ปิดประตูแล้วปิดทุกอย่างแล้ว เมื่อไหร่มันจะมา โอ้